ผมว่าเราไปไม่ได้อะ
โอ้ ผมว่ารถพังอ่ะอีกพักหนึ่งอ่ะรับ damage จากจักรยาน
เออ
เอาลงดีกว่าเอาลงดีกว่า
ตรงนี้ เฮ้ย
เฮ้ยเกม เกมเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรวะเนี่ย
กูตายแน่เลย ไม่อยากลองอีกแล้ววะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเปิดท้ายให้เดี๋ยวเปิดท้ายให้
เดี๋ยวนะเอ้ยขึ้นไม่ได้แล้วจักรยานอะ ลงแม่ง
เอาเปิดท้ายแล้ว
โอเค โอ้ยเหี้ยบินขึ้นฟ้าเลย เออ
เรียบร้อ
เอาตาย
ยตายเฉยเนี่ย
ตายเฉย
วิธีลงง่ายๆลงละ
นาที
ตายเฉย
ตายเลย
วาย ไปแล้วเจี๊ยบรับศพกูด้วย
ตายเฉยเลย
เออ เอา
อ้าว
เอาวางไว้นี่เฉยเลยเมื่อกี้ศพลอยฟ้า เหี้ยเหี้ยเลย เอาเลยฮะท่านผู้ชมสวัสดีด้วยนะฮะวันนี้ก็ เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะ ดูน่าเศร้าหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า ประเทศนี้เขาจะรีนะฮะแล้วก็ทำการลบรถทั้งหมดเลยนะฮะรถที่ผมมีตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น รถเฟนนะฮะรถกาชานะฮะออดี้ฮะคันนี้200โลรถประมูลนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแลมโบที่สีบักได้ตลอดเวลานะที่จริงตอนนี้รถมันสีขาวนะฮะ แต่เห็นนี้อาจจะเป็นสีอื่นอยู่นะฮะอันนี้ก็รถกาชานะฮะ เชฟโรเลตฮะตรงนี้ ก็รถประมูลอ่ะนะเห็นไหมฮะเมื่อกี้มันสีขาวนะนะเห็นไหม นี่ก็คันนี้เป็นซีว่านะรถกาชานะฮะ น่าเศร้าเหลือเกินที่
เก็บเอามาหมดแล้วเหรอวะ
เราต้องจาก
ยังหมดยังอ่ะ
หมดแล้ว
อะไรนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอแล้วอ๋อคันนี้ยังไม่ซ่อมเลย
อันนี้ก็รถกาชานะฮะกูพูดไปยังวะไม่รู้ดิแล้วก็มันจะมีมอไซค์คันหนึ่งแต่ผมไม่ได้เอามานะไปเอามาดีกว่า
เฉยเลย
มานี่มานี่ทุกคนนักเรียนมาค่ะครู
บางครั้งอะความรักอะไม่ต้องใช้ความคิดก็ได้
เรือ 40 แล้ว รอผมแป๊บนึง
เดี๋ยวนะสงสัย
อาจารย์ครับ
โทร
มันไม่น่าจะใช่แค่
ถ่ายคู่กันหน่อย
ฉากเพราะว่าไม่เคยเห็น ไม่ใช่ฉากแน่ๆ
เอาดิ เอานักเรียนมัน
เราไม่ควร
อะไรวะ
อ้วนมันอ้วนเอาแบบเอวเหลือ
มีฉากอะไรวะเกม
คือผมเห็นบางอย่างผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่แค่ฉากเพราะว่า
10 นิ้วนะ
ได้ครับอาจารย์
ปกติมันไม่มีอ่ะ
อาจารย์ยืนแบบ
ผมกำลัง
อะไรวะ
เคียงข้างดีกว่า
วิ่งไปดู
อาจารย์
วัตถุบางอย่างใหญ่มากเลย
อาจารย์ผมได้กินบุหรี่ครับ อาจารย์ผมได้กินบุหรี่ครับ
หรอ
ไม่มีฮะไม่มีฮะอย่า
แล้วผมคิดว่าไม่น่าใช่แค่ฉากนั้นนะ
ตามครับ
เอ้ยไม่ใช่ฉากจริงด้วย
ทำไมวะเข้าได้เหรอ
เออ
แถมวันนี้มันอาจจะเป็นจุดลับ
อาจารย์ครับคุณเต้ทำอะไรอ่ะ
เย่มีฮอขับโว้ย
สูบบุหรี่ด้วยสูบบุหรี่ด้วยอ่ะ
ทุกคนผมมีฮอขับ
เออเกมขับฮออ่ะ
ฮะ ใช่เหรอ
เออมันไม่ใช่ฉากจริงด้วยว่ะ
เออ
เฮ้ย เฉยเลย
นึกว่าเป็นฉากเมื่อกี้
ก็มาดีนักเรียนโง่ๆ
เป็นอันตราย
เอ้ยฮอ drop อีกแล้วฮอ drop อีกเครื่องคันแล้วอีกคันละอีกลำสิ
เออว่ะเฮ้ย ไอข้างหน้าตรงนั้นใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยวรอประเทศมันดีเดี๋ยว
โดดไปมันจะมีชูชีพปะวะหยอก
เนยไปส่งตรงนู้นเลย
นายเสรีนายไม่สนใคร
ลงจอดโคตรยากเลย
จะไปสวีทกับเราก็พูดมาตรง
ใช่แล้วเราไปสปีดบนฮอแล้วเดี๋ยวพาฮอตกเอง
เฮ้ยพี่
นี่
รถขึ้นหอ
นี่นี่ตบหัวไปทีนึงมองไม่เห็นหรอก
เฮ้ยจอดได้แล้ว ทุกคนเอารถไปแข่งกันเถอะไปขับเล่น
ผมไม่มีรถ
ก็นี่ไงรถเต็มเลยเมื่อกี้แล้ว
ไม่มีรถบ้าอะไรนี่ไงรถ
รถเต็มเลยแหละ
แข่งกันกี่คนดี
เอ้ยผมขอตัวแรงไปแข่งนะ
ตัวแรงต้องเอาไว้ก่อนอ่ะ
คันนี้อยากดวลคันนี้อยากดวลแลมโบ
เออเนี่ยเดี๋ยวผมกับเจี๊ยบแรมโบไปก่อน2คันก่อนไป
กาชาปะทะกาชาเว้ย
น้อง
เอาละครับผมการแข่งขันครั้งนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อม
น้องกี
คุณพร้อมไหมครับ
พอครับพอครับ
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
ถ้าผมเอามือลงเอาเลยนะครับ
เอาเลยครับ
3
วนซ้ายนะวนซ้ายนะ
2 1
ไปเอ้ยเออเออมาดิมาดิ
ไปเลยครับ โอ้โห เอาละครับ
โอ้
เออ
เจี๊ยบ
โหอะไรครับ
ดิ
กินครับ
เนี่ย
เออเฮ้ย
ตอนนี้เจี๊ยบกินอยู่
แรงกว่าว่ะเต้
โอ้โหไม่ยอม
ตกแมปนะระวัง
เต้เราแรง
ไม่ยอมไม่ยอม
ตกแมปนะ
กว่า
ไม่ยอมไม่
เฮ้ย
ระวัง
ยอม
วนซ้ายนะวนซ้ายนะ
ตกแมปนะ ระวังตกแมปนะระวังตกแมปนะ
ฮะบนซ้ายตรงไหนวะ
ผมมาเก็บข้าวครับผม
วนซ้ายวนซ้ายเฮ้ย
อ๋อบนซ้าย
ข้างหลัง
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทางไหนให้วนวะตรงนี้
เออ
เอ้ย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 โอ้โห
เจี๊ยบระวังตกแมปนะเจี๊ยบ
เฮ้ยไม่ตกหรอก
เฮ้ยรถเจี๊ยบแรงกว่าไม่นะ
เออแซงแลมโบอ่ะอาหา
โอ
โตเกียวดิฟดิ้เปิดไอ้กิจเปิดโตเกียวดิฟดิ
โอ้ ยอมไม่ได้
โอ้วิ่ง วิ่งวิ่ง170โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่
โอ้ยแหกโค้ง เออทั้งคู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โตเกียวดิฟต้องมาแล้วกิจเอ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวไว้สักคน
คันนี้แรงกว่าคันนี้แรงกว่า
แต่ว่า เอคันของเจี๊ยบแรงกว่าแต่ว่าผมแม่งได้ปลายวะ จริง
เออถ้าแข่งตรงยาวๆแม่งแพ้คันเนี้ย
ใช่ไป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 
พาไปเปิดจุดตรงนู้นหน่อยดิ
สองสาม
กี
อือ
โอ้
โหแดกขาดเลยบอก
โห
โอ้
เลย
โอ้ย
แรงเก
แรงเกิน
ิน
แต่เกมหยุดไม่อยู่พุ่งออกไปไม่เอานะ
โอ้โห แรงเกิน
ไม่ เราใช่ปะ
เฮ้ย
รอด้วยไปแข่งด้วย
อะไรนะ
เฮ้ยไปแข่งพร้อมกันหมดเลยอะ
สวัสดีเจี๊ยบคือใคร
แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วมีคนแซงมีคนแซงเหยียบคืนเหยียบคืนเหยียบคืน
คนนี้ใครเนี่ย
มาแล้ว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 เอ
โอเค
บังไว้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 เอ้ย
อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราพาไปดูรถวอลเปเปอร์
เดี๋ยวตรงไหนวะ อ่ะเลยเลยเลย
เฮ้ย เอฟ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยดีนะกำแพงมันชนแล้วไม่พังอ่ะโอ้โห แม่งหมุนเลยว่ะ
อุ้ยมันแรงเกินไอ้คันเนี้ย
เอาเปล่าเราอะเอาเปล่า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะไปดิไปดิรถกูไม่สู้หรอกแต่ใจกูสู้อะไปดิ ไปดิไปดิ
เอาดิเอาดิ
อ่ะ
ออกตัวช้าเนี่ยคันเนี้ย แรงแค่100กว่าไอ้คันเนี้ย106 105ไม่ถึง106เลย
อะไรแข่งกันเหรอสองคนนั้นอ่ะ
ไอ้รถผมมันไม่สู้อยู่แล้ว
ไม่ได้แข่งอ่ะ
รู้แก่ใจอ่ะมีเนยนั่งมาด้วยตัวหนักเข้าไปใหญ่
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
มันแดงเดือดนะคุณเกชนะคุณ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 ผมเอาแรปเตอร์ไปด้วย
โอ้โหพูดละขึ้นเลย
ไม่ทันไม่ทันรถเต้อะ
เฮ้ยผม
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผม
ฟังไงเนี่ย
ไล่ชนทุกคันเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไงครับเฮ้ยเฮ้ยได้ไงครับเนี่ยเฮ้ย
ผมไล่ชนทุกคันเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยได้
อยากโดนชนนะครับก็มาชนดิ
ผมไล่ชนเลยนะผมไล่ชนเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ชน
เฮ้ย
หลบไปลิ้นหลบ
เฮ้ย
ไม่ได้แดกหรอกแรปเตอร์อะปาเถอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวอยู่
มาดิ
ดิเอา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 ดิ
ไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มาดิมาดิแรปเตอร์ก็มาดิอยากจะชนอ่ะอยากจะชน
เฮ้ยมีคนโกงมีคนโกงมีคนโกง
ได้ได้
อยากจะชนอ่ะ
ไปไปเว้ยเปิ้ลเราไล่ชนมันไล่ชนมัน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไล่ชนมันไล่ชนมัน
เห็นไกลๆเห็นไกลๆเห็นไกลๆ
เฮ้ย ไม่ได้กินหรอก
ฮู้
เฮ้ย
ไม่ได้กินหรอก
เฮ้ย
แล้วไง
เอ้าเรียบร้อย
เอาโดนเหมือนกัน
เออจะตายแล้วคุณเกม
ความ
เอองั้นก็ตายไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเสียมาชนผมมาจะได้ลอยขึ้นมาเออ
ชนมันชนมัน
มาดิมาดิ
ตีวงโคตรไกลเลยอะคันเนี้ย ถ้าเกิดผมชนถังน้ำมันอ่ะ
ตู้ ครับผมหลบได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮือ
เอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเอ้ยโอ้ยชนกูทำไม
ไหลแล้วโอนให้เลยนะ
เออ
จบแล้วนะจบแล้วนะ
เฮ้ยไม่มีตังค์อ่ะ
ผมจะจอดเติมน้ำมันแล้ว
เอาเลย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 
อะไร ส่วนมากเราชอบเป็นคนถาม
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยหูย
เฮ้ยต้องลุ้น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 ลุ้น
แม่ง
เฮ้ยเหลือสี่
วูบเลยอ่ะ
สี่อะครับเออเรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อย
ทำไมเราไม่ตายอ่ะ
เลยไม่ตาย
เอ้า
ไม่ใช่
โดนอุ้มอยู่นี่หว่า
แล้วทำไมไม่ปล่อยเรามันเหงานะอยู่คนเดียวเนี่ย
กด
เฮ้ยไป
ไม่พา
กดอุ้มอีก
ไปออกออก
ไป
ทีนึงดิ
ออกออกเออกดอุ้ม
ทีนี้
กดอุ้มอีกที
ดิกดอุ้มดิ
กดไม่ได้แล้วตาย
ตายแล้ว
โอ้เฮ้ย
แล้ว บ๊าย
เฮ้ย
มันเหงา
บายบ๊ายบายประเทศนี้ไปแล้ว
เนย
เฮ้ยกดออกแล้วผมดิดออกแล้วบ๊ายบาย
เออผมดีแล้วเดี๋ยวไปตอนนี้ละ
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ประเทศหน้า
ตกโลกเอา
กูนั้นรอแล้วมันก็ fire I know I ran on the side นะ Take a go fight with Islam gonna hide นะ Put on money it be back gonna hide นะ Oh วันนี้เข้าไปในคลับ I know we fight the club She not give me another light She gonna need but she give me a light ไม่ได้ไม่รู้กูมาจาก KT the balance fucking พูดไม่รู้ something She this man the line my man we be too tall but the NMA กูทำไม่ได้ก็แค่ something ว่ากูไม่ดีแต่เธอไม่จริงอยู่เลยในลำบากมีแต่ความจริงแค่นั่งตัวมันไม่พอตอนนี้กูลอยจริงไม่ได้ง่ายเลย 4L มึงมีแค่นั้นมึงก็โชว์แล้ว NMA ปีดีมาแน่ มึงไม่ต้องรออีสามาแน่